สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สิ้นพระชนม์ที่ฝรั่งเศส กัมพูชาเผย เจ้านโรดม รณฤทธิ์ อดีตนายก สิ้นพระชนม์แล้วที่ฝรั่งเศส รายงานรอยเตอร์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กล่าวว่า เขียว กันหฤทธิ์ รัฐมนตรี กระทรวงสารสนเทศของกัมพูชา เปิดเผยในวันเดียวกันว่า ได้รับแจ้งจากสำนักพระราชวังว่าสมเด็จพระนโรดม รณฤทธิ์ ซึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จนโรดม สีหนุ อดีตกษัตริย์แห่งกัมพูชา สิ้นพระชนม์ที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส พระองค์มีพระชนมายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เจ้ารณฤทธิ์ทรงเป็นสมาชิกราชวงศ์ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองกัมพูชามากที่สุดในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา เจ้านรฤทธิ์ทรงเป็นหัวหน้าพรรคฟุนซินเปกที่เคยชนะการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีร่วมกับฮุนเซน คู่แข่งทางการเมืองจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยที่ฝ่ายหลังยังคงครองอำนาจต่อมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พรรคฟุนซินเปกได้คะแนนเป็นที่สอง โดยแพ้พรรคประชาชนกัมพูชาของฮุนเซน แต่เจ้ารณฤทธิ์ได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานรัฐสภาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลายปีหลังจากนั้น พระองค์ทรงวางมือทางการเมืองเกือบจะสิ้นเชิง และฐานสนับสนุนทางการเมืองของพรรคก็ค่อยๆ ร่อยหรอลง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ้ารณฤทธิ์ทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่จังหวัดพระศรีหนุ พระองค์ได้รับบาดเจ็บ แต่หม่อมอุ๊ก พัลลา พระชายาเสียชีวิต ด้านหนังสือพิมพ์พนมเปญโพสต์รายงานว่า สมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ สิ้นพระชนม์เมื่อเวลาหลัง เก้านาฬิกาของวันอาทิตย์ตามเวลาปารีส โดยนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สองในช่วงที่แบ่งปันอำนาจกับพรรคฟุนซินเปกนาน สี่ ปี ได้มีหนังสือถวายความอาลัยต่อราชวงศ์ พระสหาย และผู้สนับสนุนของพระองค์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ